เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอยานตะขาวจังหวัดตรังลงพื้นที่สำรวจโรคยอดเน่าปั๊มน้ำมันตำบลทุ่งกระบือนายนนพลหน้าพ่อเกษตรอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอยานตาขาวร่วมกับนางสาวกนิษฐาพลประสิทธิ์อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านลงพื้นที่สำรวจแปลงปาล์มของนางสุจินอุดรสารเกษตรกรหมู่ที่สี่ตำบลทุ่งกระบืออำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังปลูกปาล์มน้ำมันจำนวนสามรายอายุหนึ่งปีหกเดือนมีอาการคือจะเกิดแผลเน่าสีน้ำตาลดำขอบแผลช้ำน้ำที่บริเวณใกล้โคนยอดใบที่ยังไม่คลี่หรืออาจพบอาการเน่าดำที่ปลายใบย่อยแล้วขยายจนทำให้ใบยอดทางใบเน่าแห้งไปด้วยเบื้องต้นแนะนำให้เกษตรกรมันดูแลต้นปาล์มและให้ตัดส่วนที่เป็นโรคยอดเน่าทำลายนอกแปลงแล้วฉีดพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดเช่นสารไรเทมอัตราหนึ่งร้อยสามสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันและและก่อนฉีดพ่นสารเคมีให้ตัดส่วนที่เป็นโรคให้มอดก่อนทุกครั้งและเมื่ออาการดังกล่าวลดปริมาณลงแนะนำให้เกษตรกรใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาโดยได้แนะนำวิธีการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในอัตราส่วนดังนี้ทางดินผสมเชื้อซอสหนึ่งกิโลกรัมต่อรำละเอียดสี่กิโลกรัมต่อปุ๋ยหมักหนึ่งร้อยกิโลกรัมโรยรอบโคนตอนตอนละหนึ่งกิโลกรัมหรือใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสะอาด หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วแปลงเพื่อป้องกันเชื้อราสาเหตุโรคยอดเน่าปั๊มน้ำมันวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน